งามมากจ้ะพี่ พี่สาวฉันรำสวยที่สุดในหมู่บ้านเราแล้วล่ะ จริงไหมพวกเอ็ง
จริงจ้ะแม่ชบา
พวกเอ็งก็พูดเกินไป ฉันก็รำได้เท่านี้แหละ
ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครงามเท่าพี่สาวของอิชบาแล้วล่ะจ้ะ
พากูมาที่ไหนล่ะแก้ว
ก็โรงเรียนที่กูบอกว่าจะมาเรียนรำไงมึง
มันใช่ที่นี่เหรอวะเพราะว่าแถวนี้มันไม่น่ามีบ้านเรือนไทยอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยที่เหยียบอยู่ก็เรือนไทยไหมล่ะเมื่อกี้ถามชาวบ้านมามึงก็ไม่เห็นว่าเขาก็บอกเนี่ยแหละหลังเนี้ยแหละที่สอนรำอ่ะ
บ้านหลังนี้แน่นะ
เออเนี่ยแน่ ในแผนที่มันก็บอกว่าเรามาถูกนี่
ไม่น่ามาเป็นเพื่อนมึงเลยอ่ะใครบอกให้มึงสอบตกนาฏศิลป์ให้แก้ว
กูก็พยายามแล้วไหมมึงแต่กูทำไม่ได้นี่หว่าถึงต้องมาลงเรียนเพิ่มนี่ไง แต่กูอ่านมาแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยสอนดีเว้ย
มากันแล้วหรือ
ใช่ค่ะพอดีพวกหนูจะมาเรียนรำอะค่ะ
ใครจะเรียนกับมึงแก้ว
ทั้งสองคนหรือ
เออมา
ใช่ค่ะสองคนค่ะ
เชิญเข้ามาข้างในก่อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะเด็กๆ ฉันชื่อสีดา จะเรียกว่าครูสีดาก็ได้ ส่วนนี่ชบาน้องสาวของฉันเอง
หนูชื่อแก้วค่ะส่วนเพื่อนของหนูชื่อชมพู่ค่ะ
เด็กสมัยนี้น่ารักเสียจริง
ขอบคุณค่ะ
อืม ครูเขาก็ดูอายุยังน้อยทำไมพูดจาแก่จังวะ
มึงเบาๆหน่อยเดี๋ยวพี่ชบาเขาจะได้ยินเอา แล้วนี่อยากเรียนอะไรกันล่ะ ฉันจะได้สอนถูก
อยากเรียนรำค่ะอยากรำสวยเหมือนคนอื่นเขาค่ะ
พวกหนูไปเดินสำรวจบ้านกันก่อนก็ได้นะ ฉันขอคุยกับชบาสักประเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย
มึง บอกกูทีเมื่อกี้คนปะวะ
ต้องคนดิวะดูนู่นดิ
วีดว้ายกันเชียวเด็กพวกนี้ พี่สีดาให้มาตามจ้ะ
ค่ะ
วันนี้จะสอนพวกหนูรำง่ายๆก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพวกหนูไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างมึงของมึง กูว่าก็น่ารักนะ เหรอ เออแหมเรียนเป็นเพื่อนกูหน่อยเถอะแค่นี้เองเนี่ยมึงใส่ก็ดูเหมาะดีออก
ถามกูยังว่ากูอยากใส่หรือเปล่า
ไอ้เอาน่าไปะรีบไปหาครูเขาเถอะเขาจะรอ
มาแล้วค่ะ ยืนขึ้นเถิดจ้ะ เดี๋ยวฉันจะสอน
ครูคะวันนี้หนูรำเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งมากเลยจ้ะ ทั้งแก้วและชมพู่ พรุ่งนี้ใครเรียนสิ่งใดอีกบอกได้นะจ๊ะ
หนูอยากเห็นครูสีดารำจังเลยค่ะเอาแบบใส่ชุดยืนเครื่องเลยนะคะครูสีดาต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกนะ
ได้สิ เพราะพรุ่งนี้มีที่เรือนมีงานพอดีน่ะ รำแก้บน ถ้าเธออยากจะมาดูก็ได้นะ อาจจะมีพวกชาวบ้านมาดูด้วย
พี่สีดา
ไม่เป็นไรดอกชบา
ขอบคุณครูสีดาแล้วก็พี่ชบานะคะ งั้นวันนี้พวกหนูขอตัวกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้จะรีบมาค่ะ ไปเก็บชุดกัน
เสร็จแล้วจ้ะ วันนี้พี่จะรำให้เด็กสองคนดูจริงหรือ
จริงสิ ทำไมหรือ
เปล่าจ้ะ ก็แล้วแต่พี่
อย่าเสียเวลาเลย เดี๋ยวงานใกล้จะเริ่มแล้ว
โอมจงเห็นแต่ความงามกู จงหลงใหลในตัวกู จงมองแค่ตัวกู จงเห็นแต่ความงามแต่ความงามกู จงหลงใหลในตัวกูมองแค่ตัวกู จงหลงใหลหลงใหลกู จงมองแค่ตัวกู จงหลงใหลตัวกู จงมองแค่ตัวกู ความงามกู จงหลงความงามกู จงหลงใหลแค่ตัวกู
มึงเร็วๆเดี๋ยวไปไม่ทัน การแสดงแล้วเนี่ย
อะไรของ อะไรของมึงวะมึงจะรีบไปไหนนักหนา
ช่วย ชาย จะขึ้นไป เฝ้า เจ้าก็ กรีด กราย เยือง อย่างเจ้าช่างแปลงกายให้ ละเมียดละไม สีดา น้อง ลัก ถึง พระราม เห็น สามวัย จะ ชะงน พระไทยให้ อาเลือ อาลัก ย ช่วย ชาย จะขึ้น